สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะคะ ที่วงเวียนโอเดียนค่ะ ถ้าเห็นแบบนี้ก็รู้อยู่แล้วเลยว่าต้องมาไชน่าทาวน์เยาวราชค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายแฟชั่นเซ็ตกันนะคะ รับตรุษจีนนี่วันนี้ชุดพร้อมค่ะ เป็นกี่เพ้าเป็นเสื้อนะคะ แล้วก็เป็นกางเกงใส่ วันนี้จะเป็นแนว street street หน่อยนะ เดี๋ยวจะมาบอก trick ในการถ่ายภาพแฟชั่นให้มันสุดชิคให้กับทุกคนได้ดูกันค่ะ
อย่างแรกตัวนางแบบต้องเข้าใจในคอนเซปต์ของการถ่ายภาพเซตนี้ก่อนนะคะ ซึ่งพี่หมูช่างภาพต้องการลุคสาวหมวยเท่ๆ ฟ้าก็จัดลุคเสื้อผ้าสไตล์จีน mix กับกางเกงสายแฟร์ค่ะ เล่นสีสันให้ตัดกับสีของสถานที่ก็คือเยาวราชนะคะ ส่วนท่าทางก็จะเน้นบิดตัวนิดๆค่ะ ให้ร่างกายมีส่วนโค้งส่วนเว้านะคะ แล้วก็ใช้มือสองข้างเนี่ยโพสไปโพสมานะคะ ก็สร้างมิติให้กับรูปภาพนั่นเองค่ะ
ทำอะไรลูก
ก้มต่ำมากเลยอะ
โคตรเท่เลยมันเท่มากเลย เท่นะเว้ย มันแบบ
อันนี้เป็น ร้านของน้องพัดนะคะ น้องพัดที่ให้ยืมบอร์ดมาถ่ายรูป <laughs> เก่งมากเลยอ่ะ <laughs>
จ้า
คุณแม่ค่ะ ปกติร้านอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ร้านอยู่หน้าเขตสัมพันธวงศ์ค่ะ แล้วก็บ่ายสองถึงจะเข็นมาเยาวราช
อ๋อ อ๋อ
หรือว่าขายแต่เช้าเลยเหรอคะ
ลงหน้าเขตประมาณ9 โมงค่ะ
โอ้ เราจะย้าย location แล้วนะคะ จาก ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติเดี๋ยวเราไปไฮไลท์อีกที่หนึ่ง ถนนเยาวราชไปท้องมังกร
จุดนี้เราจะถ่ายภาพแนว Night Portrait นะคะ ก็จะเน้นหน้าชัดหลังเบลอค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีสีหน้าที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็มีทั้งโหมดสดใสหรือว่าจะทำหน้านิ่งใช้สายตาสื่ออารมณ์ inner ออกมาก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้ามี prop เก๋ๆแล้วก็เพิ่มกิมมิคให้กับรูปถ่ายได้มากขึ้นนะคะ
คนเราเจอพิกัดร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่นำเข้า ของจากจีนนะคะ นี่ มีข้างในก็มีเห็นป่ะวัตถุดิบจากจีนนำเข้าเครื่องปรุงนะคะ มีซุปหม่าล่า เครื่องเทศต่างๆ เยอะมาก
แต่แบบบาง
ได้มาแล้วนะคะ import จากจีนเดี๋ยวปอนลองกินก่อน
ไอ้ขวดที่มัน
เมื่อกี้ฉุนบอกว่าเหมือน teapot ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเหมือน masala tea ครับของอินเดียฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไหนดูโลโก้หน่อยดูโลโก้หน่อยพี่
โอเค 40 โลโก้นะคะ
นี่ครับ
ไฉว่าเถาว่าจุดเถอ
อ๋อ นี่ไง คลาสสิกลาเต้หรือจริงๆคือลา
อื
อ๋อ
ม
เต้วะ
จริงเหรอ ร้านดังของเยาวราชก็นี่เลยค่ะ ขนมปังเยาวราช เจ้าเก่า แล้วก็จะมีอะไรนะก๋วยจั๊บโรงหนัง ถูกไหมก๋วยจั๊บในอ้วน มีขนมหวานก็จะเป็นสวีทไทม์ที่ส่วนใหญ่คนเขาจะมาทานกันเยอะๆเนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปถ่าย แฟชั่นกันต่อก่อนนะคะ
รถตุ๊กๆต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเซตที่ฟ้าชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่างภาพเขาจะมีมุมมองที่แปลกตาค่ะ ทำให้ภาพเรานั้นสวยเก๋มากเลยค่ะ
เราถ่ายแบบ ถ่ายแฟชั่นกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะตบท้ายด้วยอาหารเย็นนะคะ อาหารเย็นกินตอนประมาณ สามทุ่มครึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะกินครัวพรละไมกันค่ะ ที่นี่จะเป็นกระทะร้อนนะคะ ก็จะมีทั้งแบบสุกี้ พวกไก่ เรื่องสุกี้กระทะร้อนเขาจะมีหลายเส้นมากเลยอะเส้นทาโร่ก็มีนะคะที่นี่ ทุกคนได้อาหารพร้อมแล้วค่ะ
มันน่ากินเลย เชื่อเลยอ่ะ เด้งด้วยมันเด้งด้วย มันเด้งด้วยอ่ะ โอ้ไม่หายเลย โอ้เท่าไหร่เนี่ย
ราดหน้าภูเขาไฟนะคะ
450
1,200 <laughs> นี่อันนี้สั่งหมี่ผัดกระเฉด <laughs> ทานแล้วนะคะ <laughs> ถ้าใครอยากที่จะมาถ่ายรูปที่เยาวราชรับรองว่าไม่ผิดหวัง เพราะว่าที่เนี่ยเขามี แสงสี แล้วก็มีหลายๆแนวนะคะ เป็นสไตล์จีนด้วย แล้วก็แสงสีแสงไฟนีออนที่เราสามารถที่จะเล่นแสงแล้วก็ถ่ายรูปแล้วมันสนุกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าฝึกฝนการถ่ายรูปนะ เราบอกเลยว่าอยากให้เพิ่มความมั่นใจไป แล้วก็ใส่สไตล์ความเป็นตัวเองนะ มี inner เยอะๆค่ะ ถ่ายทอดมันออกมารับรองรูปสวยแน่นอนนะคะ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่จีนนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องฟ้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า